ละครสั้นเรื่อง ร้านสปาเปิดใหม่ ไปรับชมกันเลย เย้ คุณพ่อค่ะ อะไรลูก คลิปนั้นหนูสัญญาว่าคลิปตอนที่หนูหลงทางอะค่ะ คลิปเมื่อวานอะ หนูสัญญาว่าจะพาทุกคนไปร้านสปาค่ะ อ๋อเหรอถ้างั้นมันอยู่แถวไหนอะ เดี๋ยวพ่อดูแผนที่หน่อย เออหนูเดี๋ยวพ่อขอไปหาแผนที่ หรือไป search Google Map ในห้องก่อนแป๊บหนึ่ง พ่อข้อมูลยังไม่แน่ชัด เรารีบไปบอกพ่อกันไหม เรารู้ว่ามันอยู่ริมทะเล พ่อคะพ่อ อะไรลูก พ่อกำลังหาข้อมูลอยู่ หนูรู้ค่ะว่ามันอยู่ตรงแบบ เออทะเลอะค่ะ เอาแล้วหนูรู้ได้ยังไงอะ หนูไป search มาแล้วค่ะ ชื่อบิลลี่สปา อ๋อ บิลลี่สปา ใช่ค่ะ โอเค ถ้างั้นไปกันเลยไหมล่ะ ได้ค่ะพ่อ ไปไปเรารีบไปกันเร็ว ไม่งั้นมันจะปิดก่อนนะ ร้านสปานี่ปิดหกโมง เอาตอนนี้มันยังเก้าโมงอยู่เลยค่ะคุณพ่อ เอาเหรอ มาเร็ว มันอยู่ทะเลอะไรอะ อยู่ทะเลซากุระนั่นแหละค่ะ อ๋อโอเค ลัดลัดคาคาดเบลยังลูก ไม่ต้องคาดก็ได้มั้งคะ เอาเดี๋ยวจราจรจับพ่อ พ่อนั่นแหละค่ะต้องคาด เอาก็ได้ คาดดิ คาดเลย คาดตั้งนานแล้วค่ะ ไหนเดี๋ยวพ่อขอลงไปดูดิ อืม พ่อไม่เห็นเลย พ่อต้องไปใกล้กว่านี้ค่ะ เฮ้ย เหมือนพ่อจะเห็นแล้วนะ พ่อเอารถไปจอดตรงนี้ดีกว่า นั่นไง เจอแล้วจริงด้วย ลงก่อน โอเค แล้วเราจะไปยังไงลูกหึหนูรู้ค่ะ ไปริมเรือฝั่งโน้น เอาแล้วให้พ่อลงมาเพื่ออะไรเนี่ย มามาเอาใหม่เลย มันข้ามสะพานแดงนั้นไปใช่ปะ ไปไปไปโอ๊ยชน แต่ก็ดี ไม่ชนเยอะ ไปต้องไปฝั่งนู้น ทางเรือเนี่ย ฝั่งเนี่ย อ่า นี่แหละ ถึงจะได้ข้อมูลที่แน่ชัด เดี๋ยว ถึงแล้ว นั่นไงทางขึ้นไปสะพาน จอดจอดจอด อืม ป่ามาลงลงลง ออกได้ไหมเนี่ยฮะ เอาก็พ่อลืมเปิดรถอะลืม มาแล้วค่ะพ่อ ไปไปตามพ่อมา เหมือนพ่อเคยมาเลยค่ะ เอาก็พ่อรู้เมื่อความลับในเมืองซากุระ พ่ออยู่ที่นี่มันนานกว่าสามสิบเก้าปีแล้วไง เอาเหรอคะ หนูเพิ่งไม่กี่ปีเอง ค่ะ นี่ไง อุ้ย มีปะการังด้วย พบเดี๋ยวคลิปหน้าเรามานอนโรงแรม จองตั๋วมานอนโรงแรมแล้วก็มาดำน้ำกันไหม ได้ข่าวว่ามีโรงแรม ได้ค่ะ จับสะพานด้วยนะ ระวังตกน้ำนะลูก ค่ะ ไม่ตกหรอกค่ะ อย่าประมาทลูก โห สวยมากเลยนะคะ วิวเนี่ย นั่นสิ อ้าว ทำไมต้นมะพร้าวมันมาเกิดกลางน้ำอย่างนั้นล่ะ ถ้าต้นมะพร้าวมันเกิดมันก็ต้องเกิดทางบกสิ นั่นสิครับพ่อ ผมก็งง อุ้ย นั่นไง ร้านสปา ไม่มีใครหายไปใช่ไหมลูก ไม่มีค่ะ โอเค ขึ้นบันไดไปไม่ใช่เหรอคะ เอามันอยู่ฝั่งนี้เราจะขึ้นไปทำไมล่ะ เออ มามา ระวังตกลูกหิน ลูกหินบาดด้วยนะ มาเร็ว มาเร็ว มามา ถึงแล้ว ลงเร็วลูกมา นั่นไง บิลลี่ สปา อ่านผิดขออภัยค่ะทุกคน ตกอังกฤษ เอ้า ไม่มาลูก ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากมาแล้ว เอาทำไมล่ะ ผมว่านะ มันมีรูปดอกไม้ ผมเป็นกระเทยแน่ เอามา พ่อเป็นผู้ชายพ่อยังเข้าได้เลย ก็ได้ครับ ผมกลัวจังเลย ไม่ต้องกลัวเขาทำได้หมด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีครับ มาสปาตรงไหนดีคะ ให้ใครสปา ผมไม่สปานะครับ ผมก็ไม่นะครับ หนูขอสปาเองค่ะ อ๋อเหรอคะ อ่า เด็กสปาได้นะคะที่นี่ โอ้ขอเหรอคะ ใช่จ้ะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบปี ยังสปาไม่ได้นะคะ เย่หนูอายุเยอะกว่าสิบปี อาจารย์จ้ะจ้ะ เข้ามาก่อนได้นะคะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสปาตรงไหนดีคะเนี่ย อืม ผมสนใจ สปา อ่ะ โมเดลอยากสปาตรงไหน หนูอยากสปาเท้าตรงนั้นน่ะค่ะ ไม่ก็แช่อ่างออนเซ็นก็ได้ อ่า แช่อ่างออนเซ็นกับสปาเท้านะคะ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ สปาเท้านะคะ แป๊บนะคะ เออ สปาเท้า หนึ่งพันบาทค่ะ โอ้ โอเคครับ สปา อีออนเซ็น สองพันบาทนะคะ ออนเซ็น สะรวมกันเป็น สามพันบาทค่ะ สามพันบาทนะครับ โอนเงินได้ไหมครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวโอนเงิน เดี๋ยวผมขออนุญาตสปาก่อน โอนเงินก่อนนะครับ เออ แล้วแต่คุณสะดวกได้เลยนะคะ ถ้างั้นผมโอนเงินก่อนแล้วกันนะครับ โอเคค่ะ ส่งเลขบัญชีมาเลยค่ะ ตืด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  ได้ค่ะ ชื่อนาย เออ โมเมนต์ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ได้ค่ะ เข้ายังครับ เข้าแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ ตามดิฉันมาเลยนะคะ ได้ครับ ลูกตามพ่อมาเร็ว นี่ค่ะ คุณพ่อหรือพี่นั่งรอก่อนได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ได้ครับ เดี๋ยวให้น้องผู้หญิงไปสปานะคะ ได้ครับ มาค่ะ เดี๋ยวพี่จะสปาให้เองนะคะ เริ่มจากสปาเท้าก่อนเนาะ พ่อครับผมมีมนต์วิเศษ เอ้าลูก มนต์วิเศษอย่างนี้เหรอ โอ้ สูงชะมัดเลย เอ้ย ฝ้าย อะไร กำลังสปาให้เขายืนเนี่ย อ๋อ โอเค นี่เป็นสปาเล็บ เอ้ย ไม่ใช่สิ ล้างเล็บนั่นแหละ ผู้ชายล้างเล็บได้ด้วยเหรอคะ ได้สิจ๊ะ <laughs> อ่ะ มาเดี๋ยวพี่ทำให้ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ พี่ชื่อมิลลินะจ๊ะ อ๋อค่ะ เดี๋ยวพี่จะเป็น เดี๋ยวพี่จะสปาให้เลยค่ะ โห ดีจังเลยค่ะ อือหือ มาค่ะ เดี๋ยวพี่จะสปาให้เลยนะคะ ได้ค่ะ เอาสบู่สีอะไรดีคะ สบู่สี มีสีอะไรบ้างคะ มีสี อ๋อ เป็นกลิ่นได้ไหมคะ ได้ค่ะ มีกลิ่นดอกกุหลาบ มีกลิ่นดอกลิลลี่ แล้วก็มีกลิ่นดอกอัญชัน แล้วก็มีกลิ่นดอก อืม มีสามอันค่ะ ถ้างั้นหนูเอาเป็นดอกลิลลี่ค่ะ ลิลลี่นะคะ เอาสีลิลลี่แบบไหนคะ มีสามอันค่ะ มีสีขาว มีขาวออกชมพู และชมพูเข้มค่ะ ขาวออกชมพูก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเค ชุบชุบโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่นวดขาให้นะ โห สบายมากเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังหนูมาอีกได้ไหมคะ เชิญตามสบายเลยค่ะ สองชั่วโมงผ่านไป เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปอ่างออนเซ็นต่อนะคะ สบายเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สบายมากเลยค่ะ มันสบายมากเลยค่ะที่นี่ ใช่ไหมล่ะคะ มาค่ะ ที่พี่พาไปแช่ออนเซ็นนะคะ มันอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันก็ซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้โห อ๋อ รู้แล้วค่ะ มาทางนี้ค่ะ โห ต้องอ้อมเลยเหรอคะ ใช่จ้ะ ต้องอ้อม นี่ เห็นไหมต้องอ้อมทางนี้เลยจ้ะ เป็นไง เจ๋งไหมล่ะ <laughs> เข้ามาเลยค่ะ โอเค ไปเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะนี่ เพื่อคุณหนูเลยค่ะป่ะป่ะ มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ลงลงอ่างเลยค่ะ ได้ค่ะ พี่คะ หนูขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ อ่างออนเซ็นที่โรงแรมกับอ่างที่สปา มันเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนนะคะ อ่างที่โรงแรมมันจะเป็นอ่างสกุชชี่เล็กๆอย่างนี้ค่ะ แต่อ่างที่สปานะคะจะเป็นแบบ เออแท้จริงเลยค่ะ โหดีอย่างนี้นี่เอง ที่นี่ฟินมากเลยค่ะ ใช่ไหมล่ะคะ เอาสบู่อันไหนดีคะ อืม ขอเป็นสบู่ สี ม่วงอ่อนค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ฟองเยอะมากเลยค่ะ สีม่วงอ่อนไหมคะ อ่อนมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ แบบสบายมาก ทุกคนอย่าลืมมากันนะที่บิลลี่สปาฟินมากๆเลย ฟินจริงๆ ใช่ไหมล่ะคะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ อยากได้อะไรบอกได้นะคะ อาหารเครื่องดื่มการกินอะไรบอกได้ค่ะ ได้ค่ะ สามชั่วโมงผ่านไป พอหรือยังคะ อืม เริ่มอยากพอแล้วค่ะ โอเคค่ะ สบายมากเลยค่ะที่นี่ ใช่ไหมล่ะคะ ไปไปเช็ดตัวค่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดนะคะ โอเคค่ะ โห คืนนี้ก็ไม่ต้องอาบน้ำและดีจังเลย ไปค่ะ ไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะ พ่อค่ะหนูสบายมากเลยค่ะ โอ้โห สบายมากเลยเหรอ วันหลังมาอีกนะคะ มาอีกได้ทุกได้ <laughs> มาอีกทุกตอนเลย <laughs> มาอีกได้ทุกเวลาเลยนะคะ ได้ครับ พี่รออยู่ข้างนอกแล้ว <laughs> ไป ไปเร็วไปเร็ว สบายมากเลยค่ะพ่อ วันหลังพ่อพาหนูมาอีกได้ไหมคะ ได้จ้ะ โอ้ยได้ครับ <laughs> พ่อเป็นกระเทย ไปไป โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ได้ครับ ปลาตกดินเลยเนี่ย สี่โมง เรามากี่โมงนะ บ่ายโมงใช่ไหม จำไม่ถ้าจำไม่ผิดนะ จะเป็นบ่ายโมง เรามาบ่ายโมง แล้วก็เราเลิกสี่โมง โห รู้งี้ผมสปาด้วยดีกว่า ยังสบายมากเลย ใช่ สบายมากเลยค่ะ อืม สบายมาก สบายจริงเหรอ โมเดลระวังตกน้ำ เพิ่งอาบน้ำมานะเราอะ มามา มาเร็วมาเร็ว ขึ้นสะพานให้ดีๆ ไปไป จะได้รีบกลับบ้านไปอาบน้ำ ไม่ค่ะ หนูไม่อาบน้ำเพราะหนูอาบน้ำมาแล้ว โอ้ผมก็ไม่อยากอาบน้ำอ่ะ แต่แม็กเกอร์ต้องอาบนะ เพราะว่าแม็กเกอร์ไม่ได้อาบน้ำ โอ้รู้งี้ผมอาบน้ำด้วยดีกว่า โอ้ยพ่อก็หมดตังค์สิ ใช่ไหม ใช่ค่ะ เดี๋ยวหมดตังค์ แต่แต่ได้แค่คนเดียว เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวพาแม็กเกอร์มาสปาด้วย ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บมา สบายไหมลูก สบายค่ะ อย่าลืมคาด belt ด้วยนะ ค่ะ ทุกคนแจก ไอ ดี ดีกว่าค่ะ นี่สปาซากาเระนะคะซากิเระอืม เดี๋ยวเราขอ save ก่อนนะ โอเค มาดู ไอ ดี กัน นี่ชื่อสปานี้เลยนะ เดี๋ยววงให้ดูนะคะทุกคน นี่ มันจะอยู่ในหน้านี้อยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราบอก ไอ ดี ให้นะ ไอ ดี นี้เลยค่ะ สองเก้าหนึ่งหก สี่เก้าสองสาม หนึ่งห้าแปดห้า สองสี่ นะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ให้เวลาแคปหน้าจอสามวินะคะ หรือ stop คลิปแล้วจะ <laughs> แคปหน้าจอได้เลยค่ะ สิบ เอ้ย สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ แคปกันแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ชื่อสปานี้เลยนะ อันนี้ สวยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปกดถูกใจกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นคนสร้างมาดูคลิปนี้นะคะ ก็บอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ